ไปครับสิครับ ลุยครับ ไป นัดทนายไว้นะครับ 11 โมงนะครับ ที่ไหนสิ ที่อเมซอนนะครับนะอเมซอน <laughs> ที่นนทบุรีสิครับ ก็ไม่ได้ไกลจากบ้านผมนะครับ นะครับพี่ ฮัลโหลครับ ไปครับพี่ครับไป เฮ้ยมาผิดทาง ตายแล้ว กลับรถก่อน แม่งมาผิดทาง FC แม่ นะครับ มาผิดทางนะ FC ครับ ไป มันต้องไปทางนู้น FC เรามาผิดทางครับ FC นะ FC ครับนะก็ไปครับแต่งตัวหล่อนะครับภารกิจนี้ เพื่อน้องดำเนาะ เพื่อน้องดำนะครับนะ ก็ คือผมดูเจตนาแล้วนะครับว่า ผู้หญิงคนนี้นะครับไม่สำนึก ไม่มีความสำนึกยังปากแจ๋วยังปากอะไรเหมือนเดิมไม่มี สำนึกเลยออกมาเยาะเย้ยต่างๆนานาถากถางต่างๆนานา ไหนสี่ครับนะครับ ไม่มีความที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ จะบอกยังไงอ่ะ ไม่มีความสำนึกอ่ะ นะ เพราะฉะนั้นคนเรานะครับมันไม่มีความสำนึกเนี่ยนะครับมันก็อยู่ มันก็ต้องจัดต่ออ่ะ นะครับจัดต่ออ่ะ นะผมเข้าใจอยู่ว่านางเครียด นะไม่ใช่นางไม่เครียด เครียดนะครับดำเครียดนะทุกท่านเชื่อไหมว่าตอนนี้มันเครียดนะ ครับมันเครียดนะมันรู้ว่า ไอ้สามชั้นจะตั้งทนายมันเครียดนะ ไม่ต้องเครียดหรอก เข้าใจไหมครับ คือ มันรู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นกับมัน นะครับมันรู้ ว่าถ้าไอ้สามชั้นเนี่ยตั้งทนายขึ้นมาแล้วเอาจริงอ่ะ นะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นกับมันมันรู้เหมือนแปลงหนึ่งเห็นไหมแปลงหนึ่งมันก็เยาะเย้ยเห็นไหม นะครับเยาะเย้ยไอ้สามชั้นเห็นไหมครับ แปลงสองยังเยาะเย้ยอีกนะครับ เยาะเย้ยอีก นะครับ เยาะเย้ยว่าไงแปลงสองไม่มีหรอกนะครับมีแต่แปรงสีฟัน เดี๋ยวกูจะเอาแปรงสีฟันขัดหน้ามึงอ่ะ เข้าใจปะ เดี๋ยวกูจะแปรงสีฟันนะขัดหน้ามึงอ่ะ นะครับสี่ครับ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ครับพี่ครับใครจะมองผมยังไงผมไม่สนใจนะครับ ผมขอเดินหน้าเต็มระบบนะครับแล้วงานนี้นะครับผมบอกเลยว่า ใครจะมองว่าผมโกหกตอแหลก็มองไป นะครับผมไม่สามารถที่จะทำถูกใจใครได้นะครับ ไม่สามารถที่ทำถูกใจใครได้แล้วใครจะเช็คใครจะอะไรก็เช็คไป เราไม่ว่าครับแต่เราทำ แน่นอนเราลุยแน่นอนนะครับเราทำแน่นอนเราลุยแน่นอนเราไม่ได้บ้าน้ำลาย นะครับแล้วผมไปต่อแน่นอนนะครับผมไม่ได้ มาพูดเพื่อที่จะ เอาใจ FC แม่ๆนะครับ เรื่องนี้นะครับเราทำในฐานะพลเมืองดี นะครับเราพูดในฐานะพลเมืองดี นะครับเราไม่ได้มานั่ง พูดเพื่อเอาใจ FC หรอกครับคนเราเนี่ย นะครับ ทำผิดก็ต้องรับผิด นางกลัวครับถ้าแปลงสองพลาดมาคือคุกนะครับ ถ้าแปลงสองพลาดมานี่คือ เข้าไปข้างในเลยนะครับ นะอันนี้มาคนเดียวนะครับมาคนเดียว นะครับขับรถเองนะครับไม่มีคนขับรถให้นะครับ นะมาคนเดียว ผมบอกเลยนะครับว่า ถ้าแปลงสองเนี่ยนะครับแม่งพลาดมาเนี่ย เละ นะครับแต่ผมก็คงไม่เปิดไต่อะไรให้เยอะแล้วครับนะวันนี้ก็คือมาชี้แจงให้ฟรีดูว่า ว่าผมทำจริงนะเดี๋ยวจะหาว่าเล่นก็คงจะ เรื่องทนายคงไม่อะไรไม่พูดอะไรเยอะมากมายก็เดี๋ยวจะไปหาทนายแล้วถ้า ทนายแกดูแล้ว มันเข้าข่ายแต่เมื่อวานแกก็พูดอยู่แหละครับว่ามันเอาผิดได้นะครับมันเอาผิดได้ แล้วที่แปลงนี้ต้องถูกยึด นะครับ ทนายพูดชัดเลยคือที่แปลงนี้นะครับเอาผิดได้ถูกยึดแต่เนี้ยก็ต้องเอาหลักฐานไปให้แกดูเพิ่มนี่ก็เป็น เดี๋ยวอีบางก็หาว่านี่หลักฐานอะไรอีกเดี๋ยวอีบางก็หาว่านี่โชว์ทำคอนเทนต์ซ้อมตาลอีกแล้วนี่หลักฐาน ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ นะ หลักฐาน นะครับก็ขอบคุณนะครับหลักฐานอยู่มันอยู่ในช่องใหม่ชลาวันเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ นะหลักฐานมันอยู่ในช่องใหม่ชลาวันเยอะแยะไปหมดเลย ผมไม่ต้องไปหาหลักฐานที่ไหนเลย FC ครับ ผมเปิดไปช่องใหม่ชลาวันมีหมดย้อนวิดีโอขึ้นไปดูนะนั่นนะครับหลักฐาน แล้วก็ในโพสต์ชุมชนถ้าใหม่ยังไม่ลบนะมีหมดอะนะครับมันมีหมดอะนะครับ นะครับมันมีหมด นะครับ แล้วทนายคนนี้นะครับ ท่านค่อนข้างที่จะเก่งด้วยนะครับ เก่งเรื่องข้อกฎหมายป่าไม้ด้วยที่ เรื่องที่ดินนะเก่งมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ นะเจอกันครับนะเจอกันไม่ต้องพูดอะไรเยอะมากมายก็ทำให้เห็นเลย นะครับดูผู้หญิงนี้ไม่สำนึกถามว่าผมเหนื่อยไหมโคตรเหนื่อยเลยครับรถมาเมื่อคืนนี้แบบโอ้โห ฝ่าถึงบ้านได้สิครับนะฝ่าถึงบ้านได้นี้แบบ หน้าตาโรยลาพรุ่งนี้ก็เดินทางเอาต่างจังหวัดอีกแล้วนะครับนะ นะครับพรุ่งนี้ก็ไป ขายกระเป๋านะครับของคุณน้านะครับคุณน้าบอกให้ไปขาย ไปเอาของข้างบนลงมาขายนะครับกระเป๋าของคุณน้ากระเป๋าแบรนด์เนมพรุ่งนี้ก็ วันศุกร์นะน่าจะเป็นวันศุกร์น่าจะไลฟ์แหละวันศุกร์ก็รอนะครับ แม่รอนะครับวันศุกร์นะครับ นะ ก็ ไลฟ์ศุกร์เสาร์นะฮะสี่ก็ฝากแม่เข้ามาอุดหนุนด้วยนะครับเนาะ นะครับหาค่าทนายครับก็ต้องบอกตรงๆว่าหาค่าทนายครับ ไลฟ์สดหาค่าทนายนะครับนะถ้าทนายโอเคก็ต้องดูว่าทนายเรียกค่าวิชาชีพแพงเปล่าถ้าแพงก็ต้องหาเงินนะครับผมไม่ขอใครหลังบ้านไม่เอาครับ นะขอ 5,000 ขอ10,000ไม่เอา ผมไม่เอานะครับ นะใครอยากช่วยผมก็ อุดหนุนของสินค้าผมนะครับแล้วก็ดูคลิปให้ผมแค่นั้นพอผมไม่ต้องการอะไรเยอะนะครับผมไม่ทำเหมือนอีดำ ไม่ทำเหมือนไอโลนที่ไปขอเงินหลังบ้านอย่างเงี้ยผมไม่เอาแล้วครับ นะผมไม่ทำเหมือน ไอ้พวกไอ้ปลากงปลากดไม่เอาครับผมบอกเลย นะครับเพราะฉะนั้น ฝากไว้ให้คิดด้วยนะครับ พิจารณากันด้วยนะครับว่า คนของผมนะครับถ้าจะทำอะไรแล้ว ไม่มีการขอเงินหลังบ้านแน่นอน ค้าขาย ใครจะมองว่าเราเอาคอนเทนต์นี้มาค้าขาย นะครับเพื่อหาเงินถูกไม่เถียงครับ อันนี้ไม่เถียงเลยเถียงไม่ได้เลยนะครับเพราะมันคือเรื่องจริง แต่ถ้าเราหาเงินไปทำอะไรนั้นมันก็เป็นสิทธิ์ของเราถูกต้องไหมครับ นะครับเราไม่ได้ เอาเงินไปทำอะไรที่มันผิดเอาเงินไป ทำอะไรที่ไม่ถูกต้องนะครับนะเหนื่อยไหมแม่งโคตรเหนื่อยเลยผมบอกไว้ให้ แต่แม่งก็ต้องทำให้มันเสร็จอะเพราะผมกับอีดำเนี่ยผมบอกเลยว่า ผมเป็นเจ้ากรรมนายเวรมันนะครับ นะ ผมเป็นเจ้ากรรมนายเวรมันเพราะฉะนั้น มันก็ต้องรับให้ได้กับสิ่งที่มันกระทำ นะครับมันทำอะไรไว้นะเอาชื่อนนจุนมาตั้งเป็นชื่อหมาอย่างเงี้ยใครรับได้ไหมครับ นะครับ แล้วก็อีกหลายๆเรื่องครับนะ พฤติกรรมด้วยอะไรด้วยหลายเรื่องมันทำให้ไม่เข้าตาผมอะ คนมันไม่เข้าตานะสินะก็ฝากไว้ด้วยน้องดำนะวันนี้พี่มาเพื่อน้องดำเลย นะคะวันนี้พี่มาเพื่อน้องดำคนงามเลย นะคะ น้องดำจะ พูดอะไรน้องดำจะอะไรก็แล้วแต่น้องดำนะ ทำให้เห็นเองนะโล้น นะครับก็รอดูครับถ้ามันเป็นคดีฟาร์มโล้นก็ได้งานทำโล้นมึงต้องขอบคุณกูนะเนี่ย นะก็ฝากให้คิดพิจารณานะครับโอเคนะครับไปครับเดินทางครับถ้ามีอะไรก็ฝากดูคลิปให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับนะFC นะครับสวัสดีครับ